แม็กเดอะสตาร์ฟาดเอ็มมี่แม็กซิมพูดความจริงบ้าง เลิกทำการแสดงคนเขาดูออกแม็กเดอะสตาร์ฟาดเอ็มมี่แม็กซิมพูดความจริงสักทีแม็กเดอะสตาร์ฟิวขาดหลังสื่อถามถึงเอ็มมี่แม็กซิมโดยเปิดใจผ่านสื่อถึงข่าวที่ผ่านมา หากถามว่าอยากให้จบอย่างไรตนก็ต้องขอให้เอ็มมี่หยุดร้องไห้ก่อน ไม่ต้องร้องไห้ทุกเรื่องก็ได้เพราะว่าคนเขาดูออก ซึ่งประเด็นร้อนก่อนหน้านี้เอ็มมี่อมรวันก็ได้ออกมาเคลียร์ใจกับแม็กจิรายุทธคันธยศหรือแม็กเดอะสตาร์ซึ่งเป็นนักแสดงหนุ่มที่มาขอฉีกสัญญาและเดินจากไปทำให้ซีรีส์ของเรื่องซีซีรีส์อย่างเรื่องเดือนอิงดอยก็ต้องเลื่อนถ่ายไปเป็นปีหน้าแทน โดยสาวเอมมี่ผู้จัดการถึงกับปล่อยโฮต่อหน้าสื่อมาพูดถึงนักแสดงในสังกัดคนนี้ ล่าสุดหนุ่มแม็กก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อถามว่าอยากให้จบอย่างไร ก็คงต้องขอให้เอมมี่นั้นหยุดร้องไห้ จะร้องไห้ทุกเรื่องเลยอย่างนั้นหรอ การร้องไห้ไม่ได้เป็นข้อสรุปว่าคุณเป็นนางเอกหรือความสวยงาม ให้ลองมองย้อนกลับไปว่าคุณนั้นเข้าวงการบันเทิงมาโดยวิธีไหน คุณได้ใช้ความสามารถหรือเปล่า การที่คุณบอกว่าจะมาเป็นเอ็มมี่แม็กซิม การมาเป็นวันนี้ได้มันคืออะไร หากคุณจะร้องไห้แบบ fake คนร้องไห้นั้นดูออก ผมก็ทำได้นะ แต่ผมเนียนกว่าคุณ แม็กยังบอกอีกด้วยว่าให้สาวเอมมี่เลิกพยายามดีกว่า นอกจากนี้แล้วแม็กยังบอกอีกว่า ถ้าคุณจะเป็นลมผมก็ทำได้ หนุ่มแม็กได้ทำท่าทางคล้ายสาวเอมมี่จะเป็นลมอีกด้วยแหละค่ะ โดยคนที่โดนทำร้ายแบบผมนั้นไม่จำเป็นต้องทำการแสดงเลย ดาราขายตัว ดารายกขาสารภาพรักไม่ต้องแสดง real ถ้าคุณชอบมาหาซีนอะไรให้ตัวเอง ถามว่าต้องเคลียร์ใจไหมแม็กก็บอกว่าให้เอมมี่เคลียร์สติตัวเองก่อน ก่อนที่จะมาเคลียร์ใจดีกว่าครับ ถามว่าเจอได้ไหมก็ได้ แต่อาจจะสะดุ้งเล็กๆ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมาในรูปแบบไหน อยากจะบอกเด็กรุ่นใหม่ว่าถ้าจะเข้ามาในวงการบันเทิงอย่า fake แบบนี้ ใช้ความสามารถของตัวเองดีกว่าครับ งานนี้ก็ไม่รู้แหละค่ะว่าฝ่ายไหนจะถูกหรือจะผิดก็ต้องรอฟังจากปากของสาวเอมมี่กันดีกว่า รอฟังข่าวอย่างเป็นกลางค่ะ